กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็เบิ่งให้จบคลิปเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง เฮามาหยัง ดอกไม้งามงามกำลังขึ้น บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ ได้หยังมา อุ้มมาหยังมาเนี่ย มาพี้ พี้ ย่างพี้ ได้หยังมากะ หึ มาเบิ่งดูหะ ป๊าดโธ่ ไผเอาให้นะ พี้ พี้ ย่างเข้าพี้ มาย่างเข้าพี้ ไผเอาให้ แม่เฒ่าไล ป๊าด สมางามแท้นะ โอ้ย แพตตี้ โอ้ย
มาแต่ไสแพตตี้ สวัสดีพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่มี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ผ่านไวๆ แหน่
แม่นี่ ไหน
พี่น้อง เฮาได้
พี่น้อง หากตอนนี้นั่นแพตตี้กับอันเด็กๆ มันคือสิงงอยู่ เอาหยังเอามาหยัง เอาบ่วง เอากระโตกมาหยังเนาะ คือสิงงอยู่
มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของลุงบอย ถึงแม้สิเสียงดัง แต่ก็ยังเป็นห่วง ยังคิดฮอดตลอด
เอาแต่กระโตกนะลูก กับบ่วงนะ
ยังฝากมาให้ตลอด
นี่ลูก เอามาแล้วกระโตก เอาแต่บ่วงนะลูก เอาแต่บ่วง เอามันคู่กันละบ่
เอามาเบิดนั่น
สี่ห้าอันลูกก็พอแล้ว
10 อัน
ผู้ทางไหนอยากนอนเลย หาว่าบาป
หายว่ายว่ายตื่นนอนมา
พากันมาแต่ทางใดเกาะ มาแต่สอน
เจ้าจะเอามากินหยังแพตตี้
สงสัยสิตำบักหุ่งอยู่ในนะ
บ่
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งไฮโซ
แม่มี่ตำบักหุ่งนี่นะ ลุงบอยฝากมาให้ตำบักหุ่งแล้วลูก
เขาบอกบ่แม่น
โอ้ย แม่มี่ไปเอาตำข้างใน ผู้ไปเอาตำอยู่เรื่องลุงบอย ผู้ไปเอาตำมา
นั่งดีๆ ลูกหละ นั่งดีๆ นั่งตะเหมาะ ถึงแม้จะเสียงดังแต่ก็ยังเป็นห่วงจ้า ยังเป็นห่วงเสมอ ยังเป็นห่วงตลอด
นั่งดีๆแม่ลูก ไอ้แคน
ตาน่ะบ่ได้ยังจ้องว่าสิเป็นหยังกันแน่ว่าในกล่องนี่
ยังลุ้นอยู่เนาะ
ยังพากันจ้อง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ให้แม่มี่เฮ็ดให้ ให้แม่มี่อันนั้นให้
พี่น้อง อันยังจ้องอยู่ในกล่องเลยพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นลูก
แม่น
อันยังอันนี้นะ แม่มี่ว่าตำบักหุ่ง แม่มี่เป็นคนไปเอาเฮือนลุงบอย
เฮาว่าเค้ก เฮาว่า
เค้กอีหยังไอ้แคน
เค้ก
บอก โอ้ เพิ่นเห็นฮูป พี่น้อง เพิ่นเห็นฮูป
กล่องซื่อ
ครีมบอก
สบายดีป้าลุงแม่ลูก
สบายดีป้าลุง
ฮูปยังฮูปดอกไม้อีกก็เดี๋ยวเค้ก
หากันมาแต่สอน
เอาในไสบ่เด้อพี่น้อง
เปิดบ่เป็น
แม่นพี่น้อง แม่มี่บ่เคยได้ก็ได้ ก็เลยว่าเปิดบ่เป็น
เออ ง่ายขึ้นบัดนี้
อ้าว สงสัยสิง่ายเบิดพามนี่ เอาง่ายทางใด
ง่าย
แคน
ง่ายบ่เป็น
นี่ในไส
เครื่องหนึ่งออกแล้ว
พี่น้อง
เครื่องหนึ่งเสีย
เครื่องหนึ่งเสียว่าซั่น โอ้ย คงยัง น้องเอ้ย เผื่อจะกิน เกือบเป็นลมแหละ
เอาออกก็บ่เป็น
เนาะ เอาออกก็บ่เป็นๆ
อ่ะ จับดูเด็ก
อย่ามาพี่น้องแนน อย่ามาใกล้ๆ เออ ไอ้แคน บ่อยากเอาไอ้แคนเนาะ
เอา สติ สตินำบ่ได้จ้อง ยังจ้องแต่เค้กเลย น้ำลายสิเอ้ยแหละ
พี่น้อง เอาลงกันไหมลูก
ให้แม่มี่จัดให้ลูก ให้แม่มี่ตั้งให้ลูก เออ
อันน้องแพตตี้น่ะคือน้ำลายอยู่ พี่น้อง เผื่อมาเลย
ให้แม่มี่ตั้งให้ลูกล่ะ มื้อนี้วันเกิดลุงบอย ลุงบอยเลยเอาเค้กมาฝาก ยังเป็นห่วงอยู่
แม่น แม่มี่ไปกับสาวบัวไลก็เลยว่า
เพิ่นก็เลยฝาก
เพิ่นก็เลยบอกว่า แม่มี่ฝากเค้กไปให้อัน
ครอบครัวลูกหก
เด็กๆ เด้อว่าซั่น ขอบคุณแม่ลูก
ขอบคุณเด้อลุงบอย ขอบคุณเด้อลุงบอยที่เอาเค้กมา
เว้าทีละคน เว้าทีละคน เอาลุงบอย เอาอัน
เอาอวยพรให้
เอานะ น้องแคนก่อน
น้องแคนก่อน
เอา
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อลุงบอยที่
อ้าว ได้บ่นี่
เอาเค้กมาฝากหลาน ขออยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ขอให้อยู่เจ้าขึ้นหลายๆ เด้อลุงบอย
ให้สุขภาพแข็งแรง แฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อ
แฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อป้าลุง
<laughs> สุขสันต์วันเกิด วันเกิดลุงบอยมื้อนี้นะ
สุขสันต์วันเกิดลุงบอย
แพตตี้เด้บัดนี้
ขอให้ลุงบอยงามคือเค้กเด้อ
ເອົາ ເອົາ ກຳລັງລຸກ ລຸກຢ່າງດີ ໂອ້ຍນາງ. ເອົາໄດ້ໄໝລູກ.
ຂອບໃຈເດີ້ລຸງບອຍ. ຂອບໃຈເດີ້ລຸງບອຍ ຈະເອົາເຄ້ກມາຝາກຫຼານ. ຂໍຢູ່ດີມີແຮງ. ຂໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ້. ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ້ລຸງບອຍ. ໃຫ້ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ້ລຸງບອຍ. ໃຫ້ເຈົ້າງາມ
ຄືເຄ້ກເດີ້. ເປັນຫຍັງອັນນີ້ກໍໄດ້.
ເຈົ້າງາມຄືເຄ້ກເດີ້. ເຄ້ກ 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 ເຂົາວ່າ. ຂອບໃຈເດີ້ລຸງບອຍ ທີ່ເອົາເຄ້ກມາຝາກຫຼານໃຫ້ຢູ່.
ແນມມາພີ້.
ລ່ຳລວຍເງິນທອງເດີ້ລຸງ. ເຈົ້າງາມຄືເຄ້ກ.
ເຄ້ກນຳຫຼານເດີ້
ກິນເຄ້ກນຳຫຼານເດີ້.
ເອົາກິນ ກິນ.
ກິນລູກ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ລຸງບອຍ.
ຕັກ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ລຸງບອຍ.
ເອົາເຂົ້າມາໄດ້ໄໝ? ເຂົ້າມາໄໝ?
ຢ່າຫັນຫຼັງມາພີ້ຕິນ້ອງເປຕິ. ອີຫຼ້າຢ່າຫັນຫຼັງມາພີ້.
ພີ້ມານັ່ງຂ້າງນີ້
ພີ້ນ້ອງນັດມາພີ້ກໍໄດ້.
ກິນ ກິນ ກິນ.
ໃຊ້ບ່ວງຄົບກັນບໍ່ໃຫ້ນ້ອງແມ່ລູກ.
ຫຍັບເອົາແມ່ລູກ. ແຄນ. ເອີ ມາແມ່ເຮີມາກິນນີ້.
ອັນນັ້ນ ອັນໄປເອົາຕັກ ອັນນັ້ນນະບໍ່ ໄປເອົາຖ້ວຍໄປ.
ໄປເອົາຈານມາໃຫ້ມັນ.
ເອົາຖ້ວຍມາໃຫ້ໄປ ອັນນັ້ນນະ.
ໂອ້ ບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປກິນ. ປ້າດ ຕົວນີ້ກິນ ມັນຍັງຈັກແຊບບໍ່ແຊບພີ່ນ້ອງເລີຍ.
ເອີຍ ນັ້ນນີ້
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈ
ກິນນຳແມ່ລູກ.
ເຫັນເຮັດດີໆ
ເພິ່ນຫິວ.
ເຫັນ ເອົາ ມັນຊິເຍອະເດ້ນະ.
ນ້ອງນັດຫູ.
ເອີ ຕັກໃຫ້ນ້ອງ. ເອີ ຕັດ ເອີ.
ທາງໃດ?
ປ້າ ຈະແຊບບໍ່? ເປຕິຈະແຊບບໍ່ລູກ? ພີ່ນ້ອງ.
ກິນປວດ.
ມາ ມາ ມາແມ່. ມາຊິເອົາໃຫ້ ມາຊິເອົາໃຫ້.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ້ລຸງບອຍ
ໜຽວເດ້ນະ.
ຫຼານກະອວຍພອນໃຫ້ລຸງບອຍຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ ເບິດໃນຄອບຄົວ ໝັ້ນຂວັນຍືນ.
ຕັກດີໆລູກຫຼ້າ. ປາດ
ເຈົ້າຈະເຮັດປານນັ້ນເລີຍລູກ.
ເງິນຄຳ
ເອົາໜ້ອຍໆ ເອົາໜ້ອຍໆ.
ກະເປົາຊຸມື້ທຸກວັນເດີ້ລຸງບອຍ ເຈົ້າ
ແຂນບໍ່ລົງປາກລູກ.
ຂວັນຍືນ ແລ້ວກະລ່ຳລູກຄອຍຫຼານເດີ້ລຸງບອຍ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ້.
ສະບາຍດີລຸງບອຍ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງປ້າລຸງ.
ມື້
ນີ້ກະວັນເກີດຂອງລຸງບອຍ ເພາະວ່າລຸງບອຍກະຍັງເປັນຫ່ວງຫຼານ
ແມ່ເອົາບ່ວງໄປໃຫ້ແມ່ກິນກັບອັນນັ້ນ.
ແລ້ວກະຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ລຸງບອຍ ທີ່ວ່າເປັນຫ່ວງຫຼານ ແລ້ວກະງານວັນເກີດຂອງລຸງບອຍ.
ແຊບບໍ່ອັນນັ້ນ?
ລຸງບອຍຢູ່ດີມີແຮງ
ອັນນັ້ນແຊບບໍ່?
ເລີນເດີ້ ຂໍໃຫ້ລຸງບອຍລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ເບິ່ງແຍງຊ່ອຍຫຼານຢູ່ທຸກມື້ ປາດຖະໜາ ລຸງບອຍປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ້ລຸງບອຍ. ຢູ່ດີມີແຮງ.
ມັນບໍ່ລົ້ມປາກນະແຄນ.
ແຄນຄືບໍ່ເອົາເຂົ້າເບິດອັນແຜ່ນໃຫຍ່ໆໂລດ ເພາະວ່າລົ້ມກະດີ ກິນກ້ອນນ້ອຍໆ.
ມັນມີ ມັນບໍ່ລົ້ມປາກ.
ທີ່ວ່າລຸງບອຍກັບທາງປ້າບົວໄລ
ປາກມຸມ.
ດີໃຈເນາະ.
ເອົາລູກ.
ດີມຸກດີໃຈຫຼາຍໆ ແມ່ມີພ້ອມ ແລ້ວກໍເບິດທຸກຄົນທີ່ວ່າໄດ້ມາອຸປະຖຳນຳຊູໃນຄອບຄົວຜູ້ຂ້າ ປ້າລຸງເບິດສິ່ງທຸກຢ່າງ. ຫຼານກະຈົນວ່າຫາບໍ່ໄດ້ ຈົນໄດ້
ຄືຊິບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງແລ້ວນະ ຈັ່ງວ່າຍັດໃສ່ຍັດໃສ່ນີ້.
ເປັນໃດ ຈັກແຊບບໍ່ແຊບ ບໍ່ມີຜູ້ໃດວ່າ.
ຈັກ ອືອະອືອະເອົາເລີຍ ແຊບຫຼາຍ ແຊບແຮງ.
ບຸມບຳບຸມບຳບຸມບຳເຂົ້າພຸ້ນ ເອົ້າ. ໂອ້ ທຽນບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຊັອກໂກແລັດບໍ່?
ໃຈບຸນເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນທີ່ອຸປະຖຳນຳຊູ ຍື່ນມືມາຊ່ວຍລູກຫຼານໃນຄອບຄົວທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ກະທີ່ລູກຫຼານໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນກະຍ້ອນປ້າລຸງ ຖ້າບໍ່ມີປ້າລຸງ
ກ້ຽງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ້ຽງເດ້ ກ້ຽງເດ້ ກ້ຽງຄັກກ້ຽງແນ່ພຸ້ນ ປາດ ຫິວແຮງ.
ຫິວບໍ່
ມາແຕ່ຫາກິນປ້າລຸງ.
ຫິວແຮງ.
ແຕ່ເຊົ້າມາ ແຕ່ຫຼານໄປໃສ່ບາດມາກະເລີຍພາກັນກິນໝອກມະຂາມແຕ່ເຊົ້າຈົນຄ່ຳ.
ຫິວແຮງຈົນເບິດກ້ຽງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງຈັກຢ່າງ ແມ້ແຕ່ຄີມກໍຍັງບໍ່ເຫຼືອ. ຢ່າໄປແຍ່ງກິນຂອງນ້ອງເດີ້. ໂຫ ນັ້ນ ທາງໜ້າຈ້ອງ <laughs> ທັງສາມເອື້ອຍນ້ອງ ພາກັນຈ້ອງທາງໜ້າ.
ແຊບຫຼາຍປ້າລຸງ ຫຼານກິນກໍແຊບ.
ງົມໄປເລີຍ.
ງົມລົງໄປໃຫຍ່ແຄ່ເອົາຂຶ້ນມາໃຫ້ນ້ອງເລັມ ນ້ອງເລັມເອົາຂຶ້ນມາ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນລຸງບອຍ ທີ່ຍັງເປັນຫ່ວງເດັກ
ໆ. ແມ່ນ ຍັງຄືຍັງຫ່ວງເດັກໆເນາະ ຢາກໃຫ້ເດັກໆໄດ້ກິນນະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ Happy Birthday ເດີ້ລຸງເດີ້ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໄດ້ມີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອີຫຍັງເກາະແກນ? ເອີ ບັດລາວມາວາດເພິ່ນວ່າຫຼອບຢູ່. ເຮີ້ຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ້ ຊ່ອງແມ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊຍຊ່ອຍດັນຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳ ເຮົາກໍມາຈົນຄ່ຳ.
ແມ່ມີນະ ສອງລົບພີ່ນ້ອງ ໄປເຮືອນລຸງບອຍນະ ລົບທີ 2 ຈະໄດ້ຮອດວັນເກີດ.
ໄປ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.